หยุดนะ ฉันเป็นประธานบริษัทที่นี่ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ
คุณไม่เห็นเหรอครับว่านางแม่บ้านมันเดินชนใคร
หนูทำงานที่นี่ไม่ได้นะลูก หนูต้องไปลาออก
ไม่ครอบครัวเราต้องลำบากก็เพราะความขี้ขลาดของพ่อ
นี่แกเป็นใครเนี่ยคนกวาดถนนมือหยาบกร้านอย่างแกเนี่ยนะจะมาจับปากกาเซ็น
พ่อ
ออม
เป็นไงชุดทำงานหนูสวยไหม
สวยมากลูก พ่อดีใจด้วยนะที่หนูได้งาน
ขอบคุณค่ะพ่อเดี๋ยวเที่ยงหนูมากินข้าวด้วยนะ
เอาสิลูก แล้วที่ทำงานเขาไม่ว่าเหรอลูก
ไม่หรอกจ้ะพ่อคุณลูกหมูท่านประธานเขาเป็นคนใจดี
โอ้โชคดีจังเลยนะลูก
เออพ่อ
อะไรเหรอลูก
พ่อว่าถ้าแม่ยังอยู่แม่จะภูมิใจกับหนูไหมเออพ่อหนูขอโทษหนูไม่น่าพูดเรื่องของแม่เลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก หนูไปทำงานเถอะ พ่อก็จะไปทำงานเหมือนกัน
ไม่น่าจะเกินสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวฉันจะเข้าไปแค่นี้แหละ
เออคุณแม่ครับ
ว่าไงลูก
เราอยู่ที่นี่เราก็สุขสบายแล้วทำไมเราต้องลดตัวไปหาเรื่องยายลูกหมูด้วยครับทั้งๆที่มันก็เป็นบริษัทเล็กๆในเครือของเรา
อืมก็นั่นสินะเราอยู่ที่นี่เราก็สุขสบายบีม
ค่ะคุณแม่ พี่เดียว เจ็บไหม
จักรจีทำไมเหรอบีม
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เจ็บไหม
โอ๊ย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 คุณแม่ให้น้องตีผมทำไมครับ
ถ้าหนึ่งบริษัทมันก็แค่คันคันแต่ถ้าหลายบริษัทมันรวมตัวกันได้พวกเราก็จะเดือดร้อน
ครับคุณแม่ผมทราบแล้วครับ
แม่ให้เวลาเตรียมตัวสิบนาทีเราจะไปบุกบริษัท แอล เค ที
ไม่ดีกว่าค่ะ วันนี้ฉันไม่สะดวก ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
ตอนเที่ยงเธอจะไปทานข้าวกับพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านประธาน ไม่ทราบว่ามีงานด่วนเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก พอดีเมื่อเช้าฉันไหว้เจ้า ก็เลยจะฝากผลไม้ไปให้พ่อเธอทาน
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ไม่มีอะไรแล้วแหละ ไปเถอะ
ค่ะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ขอโทษค่ะ
คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
หืมนางขี้ข้อ หยุดนะ ฉันเป็นประธานบริษัทที่นี่ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ
คุณลูกหมูครับ คุณไม่เห็นเหรอครับ ว่านางแม่บ้าน มันเดินชนใคร
เห็นค่ะ แล้วฉันก็ทราบดีด้วย ว่าเขาคือ คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย
รู้แล้ว แล้วมาห้ามฉันทำไม
ห้าม เพราะฉันไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงในบริษัทฉัน แล้วอีกอย่างเขาก็ขอโทษคุณจุ๋มแล้วด้วย เลิกแล้วต่อกันเถอะค่ะ
ได้ นั้นยายแม่บ้านแกมากราบขอโทษฉันก่อน
อะไรนะคะ
ถ้าเธอไม่ทำฉันจะให้ประธานบริษัทของเธอไล่เธอออก แต่ถ้าประธานบริษัทของเธอไม่ไล่เธอออกมันก็จะต้องหลุดจากตำแหน่ง
ออม ผัดกะเพราร้านนี้ไม่อร่อยเลยลูก
งั้นเดี๋ยวหนูเปลี่ยนร้านให้ใหม่นะพ่อ พ่อ หนูถามเรื่องแม่หน่อยได้ไหม หนูโตแล้วนะพ่อ หนูมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องแม่บ้าง
ได้สิลูก
แม่เป็นอะไรตายเหรอพ่อ แล้วทำไมพ่อถึงรู้สึกผิด
แม่เขาเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ เขาเป็นคนเก่งฉลาด ตอนนั้นหนูอายุได้ห้าขวบได้มั้ง แต่ด้วยความโลภของพ่อ พ่อบังคับให้แม่เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์หวังจะได้เงินเยอะๆจนแม่เขาเครียด เส้นเลือดในสมองแตก ถ้าวันนั้นพ่อไม่โลภ แม่หนูก็คงไม่ตายลูก
พ่อ พ่อ แล้วบริษัทแม่ล่ะ
ออม หนูไม่พูดถึงได้ไหมลูก แค่นี้พ่อก็เสียใจพอแล้วนะ
ได้ งั้นหนูถามอีกข้อ นามสกุลของแม่ จิตรชื่อฤทัยใช่ไหม
ใช่ หนูถามทำไมอะลูก
อ้าวว่ายังไงล่ะท่านประธาน จะปกป้องแม่บ้านจนตัวเองต้องหลุดจากตำแหน่งเหรอ
แม่บ้าน เธอไปเถอะ ป่านนี้พ่อเธอคงรอทานข้าวแล้วมั้ง
ท่านประธาน
ไปเถอะ เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
จะลองดีกับฉันเหรอ
เชิญ
ขออนุญาตค่ะ
แม่บ้าน ว่าไงจ๊ะ
คุณพ่อหนูฝากขอบคุณท่านประธานค่ะสำหรับผลไม้
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ
เอ่อ ท่านประธานคะ คุณจุ๋มเขากลับแล้วเหรอคะ
ยังหรอก ตอนนี้เขาอยู่ห้องประชุม
ห้องประชุม
ใช่ คุณจุ๋มเขากำลังจะลงนามปลดฉันออกจากตำแหน่ง
ได้ไงล่ะคะท่านประธาน คุณจุ๋มเขาเป็นเจ้าของบริษัทเหรอคะ ถึงมีอำนาจปลดท่านประธานได้
เขาไม่ใช่เจ้าของบริษัทหรอก เจ้าของบริษัทคือน้องสาวของเขา
แล้วน้องสาวคุณจุ๋มอยู่ที่ไหนเหรอคะ
เขาเสียไปนานแล้วแหละ ตอนนี้คุณจุ๋มดูแลแทน เขาก็เลยมีอำนาจปลดฉันออกจากตำแหน่ง
ท่านประธานคะ เดี๋ยวหนูมานะคะ
แม่บ้าน แม่บ้าน
พ่อ
เอ้าออม ยังไม่ห้าโมงเลยเลิกงานแล้วเหรอลูก
บริษัทของแม่หนูยังอยู่ใช่ไหมคะพ่อ
พ่อบอกไม่คุยยังไงล่ะออม พูดไม่รู้เรื่องเหรอลูก
แล้วคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัยเขาเป็นอะไรกับแม่หนู
ป้าจุ๋ม
เป็นป้าของหนู
หนูเจอป้าจุ๋มที่ไหนลูก
เขาเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทที่หนูทำงานอยู่ บริษัทนี้เป็นของแม่หนูใช่ไหมคะพ่อ
ออม หนูทำงานที่นี่ไม่ได้นะลูกหนูต้องไปลาออก นะลูกนะออม
ไม่ ครอบครัวเราต้องลำบากหนูไม่ได้เรียนหนังสือก็เพราะความขี้ขลาดของพ่อ
ออม
พ่อต้องไปที่บริษัทกับหนูเดี๋ยวนี้
ไม่ออม พ่อจะไม่กลับไปในจุดที่ทำให้แม่ของหนูตาย
พ่อ พ่อจะหนีปัญหาแบบนี้ไม่ได้นะ พ่อใช้ความรู้สึกผิดที่มีต่อแม่มาทำร้ายหนูหนูไม่ว่าแต่พ่อจะทำร้ายคนดีๆอย่างคุณลูกหมูไม่ได้ ถ้าพ่อไม่กลับไป คุณลูกหมูต้องโดนไล่ออกแน่ๆและถ้าแม่ยังอยู่แม่ไม่ทำอย่างที่พ่อทำแน่ๆ เฮ้ย
จองหองพยองเย่อหยิ่ง ยันถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะ
คุณแม่คะเซ็นลงนามปลดมันเลยดีกว่าค่ะหนูละหมั่นไส้มันจริงๆ
ได้ลูก
หยุดนะ
แม่บ้าน
นี่เธอมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้คุณแม่ฉันเซ็น
หนูอาจจะไม่มีสิทธิ์ห้าม แต่คุณจุ๋มก็ไม่มีสิทธิ์เซ็นเหมือนกัน เพราะคุณจุ๋มไม่ใช่เจ้าของบริษัท
หน่อยปากดีนักนะถ้าฉันไม่มีสิทธิ์เซ็นแล้วใครที่จะมีสิทธิ์เซ็น
ผมเอง
นี่แกเป็นใครเนี่ย
ท่านเป็นพ่อหนูเองค่ะ
ฮะ คนกวาดถนนพ่อของเธอเนี่ยนะมีอำนาจเซ็น
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ใช่เลยครับคุณแม่
คนกวาดถนนมือหยาบกร้านอย่างแกเนี่ยนะจะมาจับปากกาเซ็นไม่ได้เจียมตัวซะเลย
สวัสดีครับพี่จุ๋มไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
คุณแม่ครับเป็นอะไรครับเนี่ย
คุณแม่ สวัสดีค่ะคุณประเสริฐ
คุณแม่คะ แต่ลุงคนกวาดถนนคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะทำไมคุณแม่ต้องไหว้เขาด้วย
เขาคือ เจ้าของบริษัทร่วมกับน้องสาวของแม่
ฮะ อย่างนี้ก็แสดงว่ายายแม่บ้านก็ต้องเป็น
ถูกต้อง ฉันคือลูกสาวของแม่แก้ว
หลานออม
ขอบคุณนะครับพี่จุ๋มที่ช่วยดูแลบริษัทของแก้ว แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ เชิญครับ
ท่านประเสริฐคะแล้วฉันกับลูกจะตกงานไหมคะ
เรื่องนั้นเดี๋ยวท่านประธานกับลูกสาวของผมเขาจะตัดสินใจอีกทีนึง
ท่านประธานให้ความเมตตาพวกเราเถอะนะคะ
พวกเรายังไม่อยากตกงานนะครับ
ใช่ค่ะท่านประธาน
หนูออมหลานรักของป้าช่วยป้าด้วยนะลูก
นะคะนะคะพี่ออม
ช่วยพวกเราด้วยนะครับพี่ออม
นะลูกนะ
นะครับ
จำไว้นะคะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม
และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าหัดเนรคุณคน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที